สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้
วันนี้เราอยู่ในกับช่องเอเดนเอวาพาเพลิน
และวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดพืชอุดม ซึ่งมีเปรตเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอ้โห เปรตลองดูเลยทุกคน เปรตเนี่ยคือมีเยอะแยะมากมายหลายตัวเลยนะคะ แล้วที่วัดนี้นะอยู่ที่อำเภอลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนี่เอง อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองค่ะ ซึ่งที่เนี่ยค่ะจะมีทั้งดินแดนนรกภูมินะคะ แล้วก็ดินแดนที่เป็นดินแดนสวรรค์นะคะ แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเปรตอะมีล่ามากมายหลายชนิดมากเลย เยอะมากนะคะที่วัดนี้นะคะ ที่วัดนี้เยอะมากเลยค่ะ มีเปรตเยอะแยะมากมายเลยตัวสูงใหญ่มาก ทีเนี้ยข้างในดินแดนนรกภูมิเนี่ย เราอยากจะรู้ว่าดินแดนนรกภูมิมีอะไรให้เราน่าดูและน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราลงไปที่ดินแดนนรกภูมิกันเลย ตรงนี้คือทางเข้าจะเป็นปากแบบกว้างมีเขี้ยวใหญ่โตมากเลย เดี๋ยวเราไปกันเลยโอ้โห เข้ามาในนี้นะคะ ก็จะมืดมากเลย โอ้โห แล้วทีนี้เราก็จะมาเจอทางเข้านรกภูมินะคะ ตรงนี้อันดับแรกนะคะ ใครทำผิดเนาะ ยมทูตก็จะมามาเช็คชื่อตรงนี้ก่อนเลย ซึ่งน่ากลัวมาก ตรงนั้นจะมีกระทะทองแดงด้วยนะคะ มีกระทะทองแดง มีต้นงิ้ว โอ้โห นี่คือการที่เราผิดศีลนะคะ บาปนะคะ ยมทูตกำลังรอคอยทุกท่านอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า เราเข้าไปข้างในจะมีอะไรบ้าง เอ๊ะ เดี๋ยวเราตรงนี้มีที่หยอดเหรียญ มีที่หยอดเหรียญ เดี๋ยวลองยองหยอดดูซิว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีส่งเสียงอะไรกันบ้าง โอ้โห โอ้โห น้ำเดือดปุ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 ดเลยอะ โอ้ นี่กระทะทองแดงนี่เอง แล้วจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาไหม จะมีอะไรโผล่ขึ้นมาหรือเปล่า ยมทูตก็บอก <laughs> พวกเจ้าเนี่ยทำผิดกันมาใช่ไหม กระทะทองแดงที่กำลังเดือดเดือดอยู่เนี่ย เจ้านะ ใครทำผิดจะลงมาที่กระทะทองแดงเลย ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในต่อ กระทะทองแดงถ้าเราถ้าอยู่ในนั้นนะคือร้อนมากเลยอ่ะต่อมาตรงนี้จะเป็นปากทางเข้าเลยที่จะเข้าไปดูข้างในนรกว่ามีอะไรบ้างนะคะยมทูตกำลังรอคอยทุกท่านอยู่ท่านกำลังจะเดินทางไปสู่ดินแดนอันไกลแสนไกลท่านได้เตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งนี้ไว้แล้วหรือยัง มาเลย โอ้ นี่คือบาปจากการดื่มน้ำเมา ใครที่ดื่มเหล้าหรือดื่มน้ำเมานะจะถูกเอาหอกแหลมแทงที่อกยมทูตเป็นคนเอาแทงที่อกเลยแล้วก็ถูกแขวนคอ โอ้โหน่ากลัวมากโอ้โหหุ้ย โอ้โหน่ากลัวที่สุดหุ้ยตัวนี้มันตัวอะไรมันเหมือนสัตว์ประหลาดปีศาจชัดๆเลยอะ มันคือตัวอะไรอะปากแดงมากเลยอะ
มา มา
เขาบอกว่าถ้าทำดีก็จะได้ดีนะคะทุกคน แต่ถ้าทำชั่วก็จะได้ชั่วนะจะบอกให้ ฮ่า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 ตาแดงก่ำเลยอะจ้องมามองที่เราเนี่ย โอ้
นี่
อุ๊ยตรงนี้คืออะไรอะ
ไป
โอ้ยตรงนี้คืออะไรอะ
ไม่สามารถลอยเหมือนได้
โอ้ตรงนี้คืออะไรอะ มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยอะ โอ้โห
ของ
ดูสิ
หนู
หอกเอายมทูตเอาหอกแหลมแทง บัญชีคนบาปจะจดถูกจดลงในหนังหมา ตัวอุ้ยคนนี้ถูกแบบอีแหลงจิกไส้เลยอะ โหน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวเราดูดิตรงนี้หยอดเหรียญได้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูซิว่าถ้าหยอดเหรียญแล้วมันจะมีอาการเป็นแบบไหน โอ
แล้วบ้านสี
้ มีไหม
อืม
เฮ้ย มีเสียงไหม ไม่มีเสียงอะไรเลยแปลว่าตรงนี้อาจจะยังพังอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงมุมอื่นกันก่อนเลย ตรงนี้นะโอ้โหตรงนี้นะเป็นบาปจากการฆ่าคนด้วยคมหอกคมดาบหรือฆ่าตัวตายจากคมหอกคมดาบนะทุกคนตายไปก็ตกนรกเหมือนกันทำร้ายร่างกายเขานะโอ้โหน่ากลัวมาก ไป ต่อมา
เราอยากเรียนอันนี้
โอ้ ส่วนตรงนี้นะ โหด้านนี้เลยจะเป็นบาปจากการว่าจ้างฆ่าผู้อื่น เราไปทำร้ายเขาเราก็จะถูกว่าจ้าง ไปฆ่าคนอื่น พอตายมาก็ตกนรกก็โดนหอกแหลมทิ่มแทงเหมือนกันเลย ต่อมาอุ๊ยตรงนี้ จุดนี้คือ โอ้ตรงจุดนี้คือข้างในคือมีแบบ มีหมาป่าแบบตัวใหญ่มากอะ แล้วก็รอยกัดแทะอะ มันเป็นเกิดมันเกิดจากการ ข่มเหงคนอื่น ตรงนี้มีที่หยอดเหรียญด้วยนะ เดี๋ยวเราหยอดดูซิว่ามันจะมีอาการยังไงบ้าง วาย พัง พังซะแล้ว หยอดเหรียญไม่ได้แต่ว่าน่ากลัวมากข้างในดูไป ต่อมา อู้อู้อู้ อู้ โอ้ตรงนี้ จะเป็น
เปรต
โอ้โห ตรงนี้จะเป็นอะไรเนี่ย เขาทำอะไรอ่ะ เขาโดนเอา โอ้เขาโดนแบบเอาเอามือสาวสาว สาวไส้ออกมาเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ดูสิ โหสาวไส้แล้วเอาเลื่อยอ๋อเอาเลื่อยมาเลื่อยเลยอะหุยน่ากลัวมากเลยอะยมทูตสองคนช่วยกันเลื่อย เพราะเขาทำผิด เขาทำผิดนะเนี่ย เขาเกิดจาก การ ที่ไปข่มเหงรังแกคนอื่นนะ เขาก็เลยโดนเลื่อย หนูเดี๋ยวเราลองหยอดดูสิ โอ้ ตรงนี้ก็น่าจะหยอดไม่ได้ ตรงนี้น่าจะหยอดไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า เครื่องน่าจะพัง
เหรียญมันเป็น
เต็มไหมอ่าเหรียญมันเต็ม ดู โอ้โห ดูเข้าดูข้างในสิ น่ากลัวมากเลยอะ เป็นบาปนะ จากการ บาปจากการฆ่าสัตว์เลยตรงนี้นะคะ โอ้โห ตรงนี้คือเละมากเลยอะ แต่มันน่าจะเริ่มแบบปรักหักพังแล้วเนาะ ตรงเนี้ยจะเป็นบาปจากการที่การดูแล เป็นบาปจากการที่ ตีพ่อตีแม่ปู่ย่าตายายหรือทำร้ายผู้มีพระคุณ มือจะโตมากเลยเห็นไหมอ่ะเราเรายังเห็นสังเกตว่ามันจะเป็นลูกมือมือโตเท้าโตเลยอะแล้วก็คือโทนตัดคอแล้วก็เอามาเสียบประจานเลยโอ้น่ากลัวมาก มาทุกคน ต่อมาอุ๊ยตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ โหตรงนี้นะก็คือเป็นคนที่แบบเชื่อคนง่ายเชื่อแม่มดหรือหมอผีเลยพวกนี้นะ ยมทูตก็จะเอามือเอามีดเนี่ยมาปาดคอเลยเลือดไหลเลยเดี๋ยวลองลองหยอดเหรียญซิว่าจะมีเสียงป่ะ โอ้น่ากลัวมากเลยนี่คือคำสอนนะคะทุกคน
ต่อไป
โอ้โห ในจุดนี้ ในจุดนี้ โอ้โห ในจุดนี้นี่ยมทูตกำลังอะไร โอ้ย ช่วยปลดปล่อยฉันเถอะ ฉันไม่กล้าทำความผิดอีกแล้ว เราตายไปนะ เราไปลงนรกใช่ไหม เราอะผิดผัวผิดเมียคนอื่น ทีเนี้ยพอตายไปปุ๊บยมทูต ยมทูตก็จะเอาไม้มาตี เราจะไปสำนึกตอนนั้นไม่ได้หรอก ตอนมีชีวิตอยู่เราต้องสำนึกตอนนั้นนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลย ตรงนี้นะมันเป็นบาปนะ มันสอท่านจะเอารางวัลให้เขาเกาะกัน ขนเข็มย่อมเข้าไปในต้นขา เออ เขาเอาเข็มเนี่ยปักไปที่ต้นขานะ ไม่ให้มีแรงเลย แล้วก็ไปปักที่หน้าแข้ง โอ้ยเจ็บปวดเหลือเกิน ปลายเส้นเข็มเนี่ย เอามาตอกที่ฝ่าตีนนะ เลือดโสมทั้งตัว โอ้โห นี่คือการทำร้ายของยมทูตนะทุกคน บาปจากการพูดปด ใครพูดปดนะ คือจะโดนแบบนี้เลย จะบอกอะไรให้นะ มา ต่อมาเลย ดูตรงจุดนี้สิ มีคนนอนอยู่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปหยอดเหรียญดูดีกว่า ว่าตรงนี้เขาจะเงยหน้าขึ้นมาหรือเปล่า อู้ หยอดเหรียญก็ไม่ได้ โอ้โห ดู นี่ตอนที่เราตายไปนะ ก็มีผ้าคลุมหน้าคลุมร่างกายนะทุกคน ต่อมามาดูตรงเต่านี้ดีกว่า ข้างในเต่ามีอะไรไหนดูสิ เราลองเข้าไปดูก่อน อยากรู้จัง เต่ามีอะไรให้ดูบ้าง โอ้ย คอคนนี่เอง คอใครเนี่ย มาลอยอยู่ในนี้ เป็นคอของคนมาอยู่ในนั้นนะทุกคน โอ้โห ตรงนี้เนี่ยเขานอนทำอะไรอ่ะ เขานอนทำอะไรอ่ะ เพราะเขาลุกขึ้นไม่ได้ไง เขาโดนลวดหนามทิ่มแทงเลยเนี่ย อีกคนนึงนะ ดูอีกคนนึงนะ โห มือโตมากเลยเนี่ย บอก โอ้ย ช่วยฉันที เลือดไหลเต็มเลย หนามก็ทิ่ม ยมทูตก็ไม่ให้ขึ้น ถ้าเมื่อไหร่ที่เงยหัวขึ้นมายมทูตก็จะเอาค้อนทุบให้นอนลงไปเลย น่ากลัวมากๆเลยทุกคน มา ต่อมานะ ตรงนี้ ว้าว ดู นกอีกา นกอีกาตัวใหญ่มากเลยอะ คอยจิก โอ้โห เนี่ย ต้นงิ้ว เห็นต้นงิ้วไหมทุกคน ดูใครที่ทำบาปผิดลูกผิดเมียเขานะ ในนรกขุมเนี่ยจะต้องปีนต้นงิ้วนะ ถ้าไหลลงมาปุ๊บเนี่ย ยมทูตก็จะเอาหอกเนี่ย คอยแทง ถ้าไหลลงมาหรือถ้าใครหล่นลงมายมทูตก็จะคอยเอาหอกแทง พอขึ้นไปสูงสูงอีกาก็จิก ดังนั้นนะ เราควรไม่ทำบาปนะคะ ผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะทุกคน ต่อมา อีกฝั่งนึงนะนี่เลย นี่ตัวอะไรอะ โอ้โห ในนรกขุมนี้นะ มีเปรตที่ยังลำบากมากมายเลย เป็นเหยื่อของฝูงแร้ง ฝูงกา สุนัขใหญ่น้อยลุมคอยกันกัดกิน ลุมจิกลุมสับ กินเนื้อ ที่มีอยู่ นะ ตรงเนี้ย โอ้โห เปรตหมู่นี้นะคะ เมื่อยังเป็นคนเนี่ย เขาทำการฆ่าสัตว์เลี้ยง ฆ่าและกินเนื้อทั้งวัวทั้งควายนะ พวกที่ฆ่าสัตว์ทั้งหลาย พอตายไปแล้วเนี่ย สัตว์มันก็จะมาลุมแทะกิน โอ้ น่ากลัวมากทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปต่อ โอ้โห มา โอ้โห ตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้โห น่ากลัวมากเลยอะทุกคน โอ้โห น่ากลัวสุดๆเลย ดู ก็จะมีใน ในวัดพืชอุดมนะ เขาก็จะมีเปรตให้ดูนะ แบบว่ากฎแห่งกรรมให้ดูตามไปเรื่อยๆเลย ทุกช่องทางเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ โอ้โห นี่เราเข้ามาอีกโซนหนึ่งละ โอ้โห ดูโซนนี้สิ อุ๊ย โซนนี้ โซนนี้มีไฟ คิดว่า เครื่องน่าจะไม่เสียนะ เดี๋ยวเราลองไปหยอดดูดีกว่า โอ้โห ตรงนี้น่าจะเป็นแบบปีนต้นงิ้วกันเลยทุกคน ดูดิ อ่ะ หยอดไม่ได้เหมือนเดิม โอ้ย เราจะต้องแบบ ที่นี่จะต้องบำรุงรักษาใหม่เลยนะ เพราะว่า เพราะว่าแบบเริ่มเก่าเก่าแล้วเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนถัดไปกันเลย อุ้ย นี่ทุกคนตรงนี้ บาปจากการฆ่าเต่า โอ้โห พอตายไปก็โดนยมทูต เอาหอกแหลมแทงเลย ยกมือไหว้ยมทูตก็ ไม่ไว้ใจและ เพราะว่าตอนมีชีวิตอยู่เธอทำร้ายสัตว์ฆ่าเต่า โอ้โห มากมายเลย ต่อมาตรงนี้เป็นยังไง โอ้โห ตรงนี้เป็นยังไง โอ้โห ตรงนี้คือแบบ โดนอีแร้งแบบจิกกัดเลยอะข้างในอะ อีแร้งแบบหลายตัวมากเลยอะ อีแร้งจิกกัดข้างในมากเลยอะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะอ่ะไป อันนี้จะเป็นบาปจากการโกงกินที่วัดนะอันเนี้ยเออพอตายไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นี่เอง อ่ะตรงนี้ล่ะ โอ้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ตรงนี้น่าน่าจะใช้ได้ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังดูซิว่าตรงนี้มันเป็นบาปจากการทำอะไร โอ้ น่ากลัวมากๆเลยตรงนี้เป็น บาปที่เกิดจากการทำเสน่ห์ให้เขารักเขาหลงโอ้โหมาก ต่อมาเลยโอ้ ตรงนี้ โอ้โห ดูตรงนี้สิดูยมทูตกำลังเลื่อยท้องบาปที่เกิดจากการฆ่าข่มขืนลูกเมียผู้อื่นนะเนี่ยพอเลื่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยมทูตก็ทิ้งซากลงมาแบบนี้เลย นี่เลยแล้วนกอีแร้งนะก็มาคอยรอจิกกินซากที่ยมทูตอะเลื่อย เลื่อยตัวเราอะที่เราเกิดจากบาปที่เราทำขึ้นนะทุกคนโอ้โหน่ากลัวมากเลยอะพอไปเราตกเราตกนรกไปแล้วนะเราจะมานึกถึงไม่ได้นะตอนมีชีวิตอยู่เราต้อง ไม่ทำบาปนะคะฆ่าข่มขืนลูกเมียผู้อื่นอ่ะต่อมาตรงนี้ อู้ดูสิทำไมอ่ะบางอันก็หัวเป็นหมูเป็นกาเป็นไก่มันเป็นบาปที่เกิดจากการฆ่าสัตว์โอ้โห จะต้องโกะตกขุมนรกนะอ่ะเดี๋ยวเราหยอดเหรียญดูตรงนี้ มีอะไรไหม ไม่มีอ่าไปเดี๋ยวเราไปต่อ โอ้ ตรงนี้นะโอ้โหโอ้โหตรงนี้คือแบบ โอ้ ดู ยมทูตเอามือเอาหอกคอยแบบ สับเละล่างให้เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยอะดูสิ คือถ้าถ้าถ้าไม่เละนะเขาก็จะไม่ปล่อยให้มีชีวิตอยู่นะตรงเนี้ยเป็นบาปจากที่การไปลักทรัพย์หรือลักขโมยของคนอื่นนะหรือการชวนเพื่อนไปลักขโมยก็เป็นบาปแบบนี้เช่นกัน มาต่อมาโอ้โหตรงนี้สำคัญเลย ตรงนี้นกอีกาคอยจิกคอยกินอยู่ดูข้างในมีคนด้วยนะ นกกาตัวใหญ่มากอะลุมถึงจิกกินเลย ตรงนี้เป็นบาปจากการฆ่าทำร้ายผู้มีพระคุณ พัง บาปจากการฆ่าผู้มีพระคุณนะทุกคน มาตรงนี้ อุ๊ย เฮ้ย ตรงนี้ทำไมมีแต่โครงกระดูกอะ ตรงนี้ทำอะไรอะ ตรงนี้มีไฟนะ ตรงนี้จะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองดูสิ
ขึ้นมาแน่เลย
อุ้ย
อ้าว
ไม่ได้ นู่นหัวกะโหลกเขาหลุดไปแล้ว หัวกะโหลกเขาหลุดไปอยู่ตรงนู้นแล้วเห็นไหม โห หัวกะโหลกหลุดจากตัวเลย ผีหัวขาด โอ้ อันเนี้ย ไป ต่อมานะ
หัวเป็นคนตัวเป็น้
อืมโอ
ค่าค่าอะไร
นี่บาปจากการฆ่างู บาปจากการฆ่างูเลย หัวเป็นคน ตัวเป็นงู ดู ก็มา โอ้ย พระมาโปรดสัตว์ก็มาบอกข้าตอนมีชีวิตอยู่ข้าไม่น่าฆ่างูเลยอ่ะ ดูดีตายไปอ่ะ หัวต้องเป็นงู เอ้ย ตู้หัวสิ อ่ะไม่ใช่ หัวยังเป็นคนแต่ตัวเป็นงูทำอะไรลำบากมาก ตัวเป็นคนหัวเป็นงูก็มีหลายแบบหลายชนิดมากเลย นี่คือบาปจากการฆ่างูนะคะทุกคน ต่อมาเดี๋ยวเราไปโซนนี้ดีกว่า เห็นแวบๆตรงโซนนี้มันมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันสิ โอ้โห หุย ตรงนี้จะมีหยอดเหรียญให้เราไหม โอ้โห ดูตรงนี้จะเป็นโซนของยมทูตนะ ยมทูตเนี่ยกำลังบอกเลยว่า นี่เจ้า เมื่อตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย เจ้าฆ่าสัตว์ใช่ไหม ไปลงนรกขุมที่ร้อยแปดนี่โหยมทูตมาบอกเลยว่า ใครแต่ละคนที่ตายไปแล้วนะ ต้องไปลงนรกขุมที่เท่าไหร่นะทุกคน โอ้โห ดู อุ๊ย ดูตัวนี้ดิ หันมายิ้มให้เธอเลย ดู โอ้โห ว้าย หันมายิ้มให้เธอด้วยอ่ะ น่ากลัวมากเลย ดูบางคน ดูเอาหอกแหลมทิ่มแทงหมดเลยอ่ะ หอกที่อยู่ข้างบนนะ เนี่ยนรกขุมนี้นะ หอกที่อยู่ข้างบนนะ ก็จะหล่นลงมาแล้วก็แทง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  จนขาดใจตายเลย แล้วก็พอฟื้นขึ้นมาก็แทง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 อีก โอ้โห ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลย ทุกคนต้องทำความดีไว้นะทุกคน ไป้าย เดี๋ยวเราไปดูตรงข้างหน้า โอ้โห ตรงนี้จะเป็น หุ้ย ตรงนี้จะเป็นแบบว่า หุ้ย ตรงนี้จะเป็นแบบงูใช่ไหม
มีปลาฉลาม
โอ้โห เป็นซากฟอสซิลดอง โอ้โห ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงทางออก ทางนี้แล้วทุกคนมาดูเลยโหโห ตรงนู้นตัวอะไรอ่ะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะโหเป็นมือหนุมานนี่เอง โอ้โหอันนี้ทางออกนะที่เราเข้ามา ที่เราเข้ามานะทุกคนอ่ะมาดูตรงนี้สิ โอ้โหมานี่อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะ อ่าดูมาเรื่อยๆเลยโอ้โหดูนกตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองหยอดเหรียญสิ
ตามไป
อ๋อ เฮ้ยมีตัวอะไรปั่นจักรยานอยู่ตรงนู้นน่ะไปดูซิไฟไฟอะไรปั่นจักรยานอ่ะ โอ้ มีอะไรปั่น โอ้โหดูมีแบบว่า ไฟลุกเลยไฟลุกโชนเลยในเมืองนรกเนาะอ่าไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ไปดูตรงนี้ตรงนี้ มา มาดูตรงนี้เร็ว โอ้โหอันนี้คือต้นมัคคลามัคคลีผล ตอนนี้เราออกจากเมืองนรกแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปเมืองสวรรค์ตอนนี้ดูปากทางเมืองสวรรค์นะ สวยงามไหม สวยงามมีต้นมัคคลาลีผลด้วยอ่ะเดี๋ยวหยอดเหรียญ อุ้ย ไป ขึ้น หลังรถจักรยานของข้าเลยข้าจะพาพวกเจ้าไปขึ้นสวรรค์ มาเลย ต้นมะคลาดีผลไป ค่ะแล้วเราก็พาไปทัวร์นรกภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเห็นเนาะว่าการทำบาปทำกรรมในแบบต่างๆเนี่ยตายไปตกนรกไปจะเป็นอย่างไรนะคะดังนั้น เราควรทำความดีไว้นะคะให้เยอะๆนะตอนที่เรามีชีวิตอยู่นะคะถ้ายังไงนะคะถ้าชอบคลิปของเราที่พาไปเที่ยวพาไปทำกิจกรรมนะคะอย่าลืมค่ะ
อย่าลืม กดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง เอเธนส์เอวาพาเพลินด้วยนะคะ
อ่า คือกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูเปรตนะที่อยู่ข้างนอกมีหลายแบบมากเลยกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะตอนนี้คลิปนี้เราบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย